ว่านะ สองแสบเนี้ยตกมาเยอะอะโดนผู้บริหารตกแล้วตกผู้บริหารมาแล้วค่ะ น่ารักมาก คือเขาก็ดูเอ็นดูน้องนะ เนาะดูเขาเอ็นดูน้องมากเลยอะแบบ เราเห็น FC เยอะไงประเด็นคือเห็น FC เยอะแล้วก็แบบ แล้วน้องเล่นสนุกมากวันเนี้ยเขาเห็นศักยภาพหลายๆอย่างของน้องเรา ดูเขาเวลาเขาพูดถึงน้องเราดูสิแบบน่ารักมากน่ารักจริงๆเนาะ โอ้วันนี้สนุกมากทุกคนวันนี้สนุกมากน่ารักจริงๆสองแสบเราก็เล่นเต็มที่มาก เต็มที่กันทุกคนน่ะ น่ารักน่ารักจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแบบทั้งเล่นทั้งหยอกกันมีครบพิธีกรก็ชงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขารู้อะว่าสองคนนี้เป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย น่ารัก
ที่อำนวยความสะดวกเราพี่น้อยสัจจกมลขึ้นมาด้วย
ค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
อ่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
บอสใหญ่ของเราครับบอสใหญ่ของเราครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ช้างชมโชว์นุกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกพี่ช้างเนี่ย
ดูไปยิ้มไป ดูไปยิ้มไปเพราะไม่บอกตามตรงไม่เคยดูของน้องเลยแต่รู้ว่ามันดังอะไรของมันวะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็เมื่อกี้นั่งดู
เป็นยังไงคะพี่
7,000 กว่า โอ้โหมันไม่ธรรมดาของจริงดูทีนี้จะเป็น FC น้องอีกสักคนหนึ่งได้ไหมเนี่ย
นี่
นี่
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีพี่ช้างเป็น FC สักคนนะ
ค่ะนะคะพี่น้อยสัตตกมลวรกุลผู้บริหารของ
พี่น้อย
MBK วันนี้ดูนุกไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
ตื่นเต้นแทนแฟนคลับมากเลยอ่ะ คือเป็นเวทีที่ได้ใกล้ชิดน้องจริง ๆ เลยอ่ะ จากที่แบบเราเคยเห็นห่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ได้ขึ้นเวทีมันก็ใจสั่นอยู่เหมือนกันนะ
นะใจสั่นนะคะเป็นผู้บริหารนะคะวันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่ศูนย์การค้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
MBK Center ให้เราได้สนุกแบบนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ MBK
เย้
เย้
เสียงมาเสียงมา
สุดยอดมากๆเลย
ค่ะนะคะถ่ายรูปร่วมกันด้านหน้าเวทีกันสักช็อตหนึ่งก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
ได้เลยครับ
คะเชิญค่ะ
อ่ะขยับมาตรงกลางก็ได้
นะคะ
อ่ะ
ด้านหน้าด้านหน้าอ่ะย่อได้ย่อได้นะคะใครย่อได้
ด้านหน้าย่อได้ย่อใส่ย่อมาใส่ย่อ
ได้อีกแล้วเหรอ
สาย
ใส่
อะไรย่อ
ย่อสาย
ย่อใส่ย่อมา
ด้วย
ย่อ
พวกอายุ30ลงไปข้างล่าง
ค่ะนะคะ พร้อมไหมคะ
อ่ะดูตากล้อง
โอเคครับ อ่ะหนึ่งสองชี้หน่อย
เย
เย้ mini heart หน่อย mini
้
เย
heart mini heart นะ
้
กล้องด้านหลังน่าจะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันเซลฟี่ด้วยกันนะคะ
อ่ะเรามาเซลฟี่โบกไม้โบกมือกันกับกล้องด้านหลังด้วยนะครับ
อ่ะเปลี่ยนมุมกันหน่อย
ตอนนี้ค่ะ ถ่ายทอดสดไปทั่วไทยทั่วโลกนะคะแฟนเพจลูกทุ่งสแควร์ค่ะ
แน่นอนเรายังไลฟ์กันอยู่นะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นก็โบกไม้โบกมือได้เลยเย้
เอ๊ะ
เย้ ข้างหลังโบกมือด้วยข้างหลังโบกมือด้วย เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยวันนี้
ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆนะครับ
ใช่แล้วครับโอ้โห
FM 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะ กับฟรีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์
เย้ โอเค
อ่ะโอเค มา
ตอนนี้นะคะแฟนๆจ๋ากับ
ครับ
ช่วยพี่น้อยเพื่อพี่น้อยหน่อย
คูปองมูลค่าทองคำมูลค่า
ทองคำมูลค่า 10,000 บาท
10,000
สรุปพี่น้อยช่วยไปเอง
ดูซิว่าจะ เป็นของใคร
ใครจะเป็นคนได้รางวัล
ใช่แล้ว
ให้พี่น้อยเป็นสักขีพยาน
ให้พี่น้อย
ให้ทุกไปจับพวกเราจับเป็นพวกเราจับดีกว่า
ค่ะนะคะ นุกธนดลนะคะ
หนึ่งรางวัล
หนึ่งรางวัล
หนึ่ง
ช่วยกันจับมือ
รางวัลที่10,000 บาท
จับหลายใบ
เรื่องมันหนึ่งเรื่องมันหนึ่งอันนั้นแหละอยู่ในมือบายบายแล้ว
มาแล้วฮะ
ครับผมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ออยฮะ
ยังไงครับ
ครับ
ก่อนที่จะประกาศอย่าเพิ่งไปนะเผื่อเป็นรายชื่อของคุณนะทุกคนนะ
นะคะ วันนี้ทองคำมูลค่า 10,000 บาท ถ้าไม่อยู่ในงานเราจะจับใหม่นะคะ
ใช่แล้ว
นับ1ถึง
1ถึง3
นะคะ
โชว์โชว์ตัวด่วน
ผู้โชคดี คือคุณวิชาญแผนดีค่ะ อยู่ไหมคะ
ยกมือด่วน
อยู่ไหมครับคุณวิชา
เลย โอเค เจอแล้ว
อยู่
โอ้โหรวดเร็วมาก
โอ้โห
ขอดูชื่อหน่อยครับ ขอดูชื่อ
ขอดูบัตรประชาชนบัตรประชาชน
แบงค์ดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
เตรียมบัตรประชาชนมาไหมขอชมก่อนเลย
แต่ว่าจะขึ้นเวทียังไงล่ะคะเนี่ย ขอดูบัตรประชาชนก่อนนะคะ
คุณ
พี่วิชาญแผนดี
ถูกต้อง
เดี๋ยวเรียนเชิญอ้อมไปฝั่งนู้นอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วขึ้นด้านบนเวที
ขึ้นมารับรางวัลเลยนะครับทองคำมูลค่า10,000 บาท
นี่โชคดีของแท้ของแท้
ของแท้
จับปุ๊บโดนเลย
โอ้โห ได้ทันทีได้ทันทีนะครับ
ถือว่าเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่ของเราวันนี้นะ
ทองคำมูลค่า 10,000 บาทด้วยนะครับ
นะคะ
น้องนุกกับน้องปายมอบโชควันนี้ โอ้โหสุดยอดเลย จับทีเดียวอยู่หมัดเลยนะฮะ
ถูกต้องจับแล้วได้เลยทันทีนะครับอ่ะคุณวิชานะครับ
เดี๋ยวพี่ช้าง ขออนุญาตให้พี่น้อยน้องน้อย
เป็นผู้มอบ
ไม่เดี๋ยวแจกด้วยกันแจกด้วยกัน
ได้เลย
แจกด้วยกันได้เลยเชิญครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องขอบคุณ MBK Center นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเรามาสนุกกันที่นี่